ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงได้รับกิจนิมนต์จากพระเจ้าพิมพิสาร ผู้มีจิตศรัทธาแรงกล้า ถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์อย่างนอบน้อมครับ ระหว่างที่พระองค์ประทับสนทนากับพระเจ้าพิมพิสาร ก็ได้มีหญิงคนหนึ่งอุ้มลูกชายตรงเข้ามา พร้อมตะโกนเสียงดังว่า ข้าขอเข้าพบพระพุทธเจ้า ทหารที่เฝ้าอยู่ก็พยายามไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปครับ แต่พระพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์ และตรัสอนุญาตให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาเข้าเฝ้าได้ แต่แท้จริงแล้วผู้หญิงคนนี้ถูกกลุ่มพราหมณ์ที่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธองค์ ชักชวนมาให้หาพระองค์ หวังจะทำให้พระองค์ตกในที่นั่งลำบาก ผู้หญิงคนนั้นนั่งลงเบื้องหน้าของพระพุทธเจ้าครับ ก่อนจะกล่าวทางน้ำตาว่า ได้ยินมาว่าท่านคือผู้วิเศษผู้เดียวเท่านั้น ที่สามารถชุบชีวิตลูกชายของข้าขึ้นมาได้ ขอโปรดเมตตาจงคืนชีวิตลูกชายของข้าด้วยเถิด พระเจ้าพิมพิสารทอดพระเนตรมายังพระพุทธเจ้า ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลครับ ขณะเดียวกันพระมหากัสสปะก็ได้นั่งนิ่ง พิจารณาเงียบๆว่าพระพุทธองค์จะทรงแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไง พระพุทธเจ้าตรัสกับผู้หญิงคนนั้นอย่างสงบว่าเราสามารถคืนชีวิตลูกชายให้เจ้าได้ ทุกคนที่ได้ยินต่างก็ตกใจครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าพิมพิสาร คณะพราหมณ์ หรือแม้แต่สาวกของพระพุทธเจ้าเอง ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็เปี่ยมไปด้วยความหวังครับ และดีใจมากๆที่ได้ยินว่าลูกชายของนางอาจจะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสครับว่า แต่ว่าเจ้าต้องทำตามเงื่อนไขที่เราบอก หากเจ้าทำได้เราจะคืนลูกชายให้เจ้า ผู้หญิงคนนั้นพอได้ยินก็รับปากทันทีด้วยความมุ่งมั่นครับว่าจะทำให้ได้ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงตรัสว่าจงไปนำเมล็ดผักกาดมาให้เราหนึ่งกำมือ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นเมล็ดผักกาดที่ได้มาจากบ้านที่ไม่เคยมีใครตาย เจ้าทำได้หรือไม่ ผู้หญิงคนนั้นพอได้ยินก็ตอบตกลงทันทีครับ ก่อนจะอุ้มลูกน้อยออกเดินไปยังหมู่บ้านด้วยความหวัง ที่บ้านแรก หญิงผู้เปี่ยมไปด้วยความหวังเคาะประตูด้วยใจที่เต้นรัว ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งเปิดประตูออกมาครับ หญิงคนนั้นจึงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่สุภาพว่า ขอเมล็ดผักกาดหนึ่งกำมือได้ไหมคะ ชายคนนั้นก็ยิ้มพลางตอบว่า ได้สิ แต่ทำไมเอาน้อยจังเลย เดี๋ยวข้าให้สามกำมือเลยก็ได้ หญิงผู้นั้นจึงรีบตอบด้วยความระวังว่า แต่ว่าบ้านของท่านเคยมีคนตายหรือไม่คะ ชายผู้นั้นก็นิ่งไปครู่หนึ่งครับ ก่อนจะตอบว่า แม่ของข้าเพิ่งตายไปเมื่อสามวันก่อนนี้เอง ผู้หญิงพอได้ยินดังนั้น ก็หลบตาพร้อมพึมพำเบาๆว่า เช่นนั้นข้ารับเมล็ดผักกาดของท่านไม่ได้แล้ว จากนั้นนางก็เดินจากไปพร้อมน้ำตา นางได้เดินไปยังบ้านถัดไป ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ กำลังจะเอ่ยปากถามขอเมล็ดผักกาด แต่แล้วก็เห็นผู้คนในบ้านนั้นกำลังประกอบพิธีศพกันอยู่ ผู้หญิงคนนั้นก็ถึงกับชะงักและเริ่มน้ำตาไหลอีกครั้ง นางกอดร่างที่ไร้วิญญาณของลูกอย่างแน่น แล้วพึมพำกับตัวเองว่า เราต้องหาให้ได้สิ บ้านที่ไม่มีคนตาย ต้องมีอยู่สักหลังหนึ่งสิ หญิงผู้นั้นเดินมาที่บ้านหลังที่สามเคาะประตูด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปด้วยความหวังครับ หญิงชราผู้ใจดีก็เปิดประตูออกมา หญิงผู้นั้นจึงรีบถามไปเลยครับว่า ท่านพอจะมีเมล็ดผักกาดสักหนึ่งกำมือไหม หญิงชราก็ยิ้มครับแล้วตอบว่า มีสิ เดี๋ยวข้าจะแบ่งให้เจ้า ผู้หญิงคนนั้นจึงถามด้วยความระวังต่อว่า บ้านของท่านเคยมีคนตายหรือไม่คะ หญิงชราก็นิ่งไปครู่หนึ่งครับ ก่อนจะตอบด้วยเสียงเศร้าว่า ลูกสาวของข้าเพิ่งจากไปเมื่อเดือนก่อนเอง หญิงผู้นั้นพอได้ยินก็ยกมือไหว้หญิงชราพร้อมกับกล่าวว่า งั้นเช่นนั้นข้าไม่สามารถรับเมล็ดผักกาดของท่านได้แล้วค่ะ แต่ว่าหญิงคนนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ นางเดินไปถามทีละบ้าน เคาะประตูทีละหลัง แต่ว่าก็ต้องพบกับความผิดหวังครับ เพราะไม่ว่าจะเคาะกี่บ้าน ก็ไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่เคยมีใครตาย สุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็ทรุดตัวลงคุกเข่ากอดลูกอย่างแน่น พร้อมน้ำตาที่ไหลอาบแก้มครับ นางร้องไห้ด้วยหัวใจที่พังทลาย แต่ว่าในใจก็ยังไม่หมดหวังนะครับ เพราะนางคิดว่าบางทีพระพุทธเจ้าอาจจะมีหนทางอื่นก็เป็นได้ หญิงคนนั้นจึงกลับไปหาพระพุทธเจ้า พร้อมกับร้องไห้และบอกว่า ฉันไม่สามารถหาเมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตายได้เลยค่ะ เพราะทุกบ้านล้วนมีแต่คนตาย พระพุทธเจ้าก็ทรงทอดพระเนตรนางด้วยความเมตตาครับ ก่อนจะยิ้มเบาบางและตรัสถามว่า ตอนนี้เจ้ามีสติรู้ตัวแล้วหรือยัง หญิงคนนั้นก็นั่งเงียบไปครับ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อว่า เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ หากเจ้าเข้าใจในธรรมชาติ เจ้าจะรู้เองว่าลูกของเจ้าไม่ได้หายไปไหนเลย เขายังอยู่ในใจของเจ้าเสมอ พระพุทธเจ้ายังคงตรัสต่อด้วยครับว่า เจ้ายังคงจำรอยยิ้มของลูกเจ้าได้หรือไม่ หญิงผู้นั้นก็ตอบทันทีครับว่าจำได้ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อว่า พระอาทิตย์ขึ้น พระจันทร์ก็ไม่ได้หายไปไหน พระจันทร์ขึ้น พระอาทิตย์ก็ไม่ได้หายไปไหน ไม่มีสิ่งใดหายไปไหนจากธรรมชาตินี้ มันแค่ซ่อนตัวอยู่เพื่อรอเวลาที่จะแสดงตัวอีกครั้ง เหมือนกับลูกของเจ้าที่ยังคงอยู่ในใจเจ้าเสมอ แต่เรื่องนี้ถ้าข้าบอกเจ้าตั้งแต่แรกเจ้าจะฟังข้าไหม หญิงผู้นั้นก็นั่งร้องไห้ครับ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อว่า แต่ตอนนี้เจ้าเข้าใจแล้ว เพราะเจ้ามีสติแล้ว หญิงผู้นั้นจึงได้เรียนถามพระพุทธเจ้าครับว่า แล้วจะทำยังไงเล่าถึงจะไม่ให้ไม่ทุกข์ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ถ้าเจ้าเข้าใจในธรรมชาติ เจ้าจะพ้นจากความทุกข์ เหมือนดังเช่นถ้าเจ้าเข้าใจว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ เจ้าก็จะพ้นทุกข์ หญิงผู้นั้นจึงได้ก้มลงกราบพระพุทธเจ้า และเรียนพระพุทธเจ้าว่าลูกชายของข้ายังอยู่ในใจของข้าเสมอ เขาจะไม่มีวันหายไปจากใจข้า รอยยิ้มของเขาจะอยู่กับข้าเสมอ และหญิงผู้นั้นก็ได้ขอพึ่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ และได้บรรลุธรรมขั้นสูงในกาลต่อมาครับ ก็ถ้าใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ MoortiSiam นะครับ ขอบคุณครับ